เอาเริ่มจากเราก่อนเนอะ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ปีนี้เตรียมตัวยังไงความแน่นความจัดเต็มของเราฟังเป็นยังไงบ้างคะปีนี้
อ่า
ก็เรียกว่าทั้งปีนี้นะคะ เราก็ซุ่มทำเพลงมาค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยขอบอกว่า มาเป็นขบวนเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จริงๆปีนี้เราถือว่าเป็นการกลับมาเป็นทางการของละอองฟองด้วยนะครับหลังจากหายไปหลายปีแล้วก็เพลงใหม่นะครับน่าจะได้ฟังกันในปีนี้ครับรับรองว่าหายคิดถึงแน่นอนเลยครับแล้วก็มีความสุขแน่ๆอ่
ค่ะ
ก็ยังมีเป็นเพลงหวานๆเพลงความสบายๆหรือยังไงคะ
า ใช่ อืม
ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ส่งมอบความสุขนะคะ แล้วก็ แง่มุมเชิงบวกให้กับทุกๆคน ไม่ว่าจะเจอ moment ไหนในทุกๆ moment เลยในชีวิตนะคะไม่ว่าจะอกหัก
อืม
เศร้า รถติดมีทุกอย่างแล้วก็จะสามารถแบบว่า
อุ๊ยมีรถติดด้วยเหรอคะ
ใช่
positive มีรอยยิ้มได้กับเพลงของเราแน่นอน
ใช่แล้วก็เช่นกันครับเราคิดว่าเราจะกลับมาเอาสีสันมาฝากให้ทุกๆคนได้มีความสุขแล้วกันนะครับสดชื่นสดใสกับละอองฟองนี่เองครับนี่
ค่ะ
ตามคอนเซ็ปต์วงเลยชุดด้วยชุดแน่นมาก
ใช่เลยครับ ใช่แล้วครับชุดโชว์ข้างหลังนะฮะ
สีสันมาก
ชุดแน่นมากเลยนะคะ
นี่ฮะสีสัน
ชุดแน่นมากเลยนะคะ
ค่ะ
มาทางฝั่งนี้บ้าง
อ้าว
สวัสดีค่
ครับ
รวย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 อะไรค่ะปีนี้กลับมาแบบหนักแน่นมากเลยสำหรับพัด
ะ ใช่ค่ะ ก็ปีนี้ก็แน่นอนค่ะ ก็พัดก็ชอบ entertain อยู่แล้วนะคะ ก็ ค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะ ก็พัชชาก็เตรียมโชว์หลาย ๆ โชว์นะคะ ซึ่งเป็นโชว์พิเศษอยู่แล้ว เพราะว่าหลังจากมีอมจงรวยก็จะมีเพลงต่อไปที่จะปล่อยด้วย ซึ่งก็จะได้น่าจะได้ฟังกันบน stage นี้เลย
โอ้
โอ
ใช
้
เปิดตัวใน่งานนี้เลย
เปิดตัวในงานนี้เลยค่ะก็
จะแซ่บกว่าไหมหรือจะแซ่บ
จะรวยไปกว่านั้นก็ไม่รู้จะเป็นเศรษฐีหรือเป็นอะไรก็ว่ากันอีกทีนึง ใช่ค่ะ
โอเคให้ชวนแฟนคลับของตัวเองหน่อยแล้ว
ก็สำหรับพัชชานะคะ ก็ฝากเข้ามาด้วยนะคะ ก็เข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะคะรับรองไม่ใช่มีแค่พัชชานะคะ ยังมีพี่ละอองฟองยังมีศิลปินคนอื่นๆอีกรวมถึงศิลปินญี่ปุ่นนะคะ ที่หล่อแล้วก็แซ่บมากก็อยากจะชวนมาทุกคนมาสนุกในงาน แล้วก็ยังมีสินค้าต่างๆด้วยเหมือนกัน เพราะว่าทุกปีอ่ะพัชก็เห็นว่ามีสินค้าทั้งไทยญี่ปุ่น แล้วก็มีของขายเต็มไปหมดแล้วน่าจะสนุกมากๆแน่นอน
ใช่อ่ะสำหรับละอองฟองครับ
ค่ะงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานระดับประเทศนะคะสองประเทศมารวมตัวกัน ตอนที่เป็นงานที่จัดที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ งานตอนนั้นเนี่ยอยู่ใช่เป็น Thai festival นะคะ กลางใจกลางโตเกียวเลยค่ะ อยู่ระหว่างชิบูย่ากับชินจูกุแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราก็จัดกันสถานที่ที่เรียกว่าเป็นไอคอนของประเทศไทยนะคะแล้วก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ
อืม อืม
มาแสดงพลังกันนิดนึงค่ะว่าโอ้คนญี่ปุ่นเขารักเมืองไทยเราขนาดไหนเนี่ยไทยเราก็รักเขาเช่นกัน
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
อินเสิร์ตเลยค่ะอินเสิร์ต